ธนศักดิ์นะคะ พบปะประชาชนกับพี่น้องชาวบ้านโป่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ กราบเรียนท่าน ดาบตำรวจธาดา หิรัญภูวนาถ นายกการบริหารส่วนตำบลเสมา ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ทุกท่านนะครับ ตลอดจนท่านสอบตนะครับ พี่น้อง และคณะกรรมการชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้าน ตลอดจนพี่น้องบ้านโป่ง และใกล้เคียงที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีนะครับที่วันนี้ได้ มาร่วมนะครับในงานชุม งานกฐินสามัคคีนะครับ ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้นั้น ที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็คือวัดบ้านโป่งของเรานั้น จะได้มีการทอด ผ้าพระกฐินนะครับ ซึ่งถือว่า วัดแห่งนี้นั้นนะครับ มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ย พี่น้องเราชาวบ้านโป่งนะครับ พวกเรานั้น ก็ได้ร่วมกันนะครับในการทำนุบำรุง นะครับ หลายๆ ครั้งเมื่อมีการจัดงานเกี่ยวกับทางด้านพุทธศาสนานั้น พวกเราทุกคนนะครับมีความตั้งใจนะครับในการที่จะไปนำหาปัจจัยต่างๆนะครับ มาร่วม ในการทำบุญกัน ฉะนั้นนะครับในค่ำคืนนี้นั้นเมื่อ พวกเรานั้นนะครับจะมีงานในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่น้องเราชาวบ้านโป่งนะครับ จึงหลายๆท่านเนี่ยก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัด หลายๆท่านก็กลับมานะครับมาที่บ้าน เพื่อที่พวกเรานั้นจะได้ร่วมงานกันนะครับเพื่อทางท่านผู้ใหญ่นะครับ ท่านผู้ใหญ่โก้นะครับ ท่านคณะกรรมการวัดนะครับ ก็เลยมีความคิดว่า เมื่อ พวกเรานั้นนะครับได้มีโอกาสได้กลับมานะครับ หลายท่านนำปัจจัยต่างๆมาเพื่อ จะมาทอดกฐินวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะมีการจัดงานชุมนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้องเรานะครับ ก็จะได้มีโอกาสได้มาพบปะได้มาพูดคุยนะครับ ถึง สารทุกข์สุขดิบนะครับของพี่น้องของเรานะครับ และขณะเดียวกันก็ถือว่าเป็นการเตรียมการนะครับในค่ำคืนนะครับ เพื่อที่จะให้พรุ่งนี้นั้นเป็นการทอดกฐินนั้นที่มีความสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยได้เห็นนะครับพวกเรานั้นมีความตั้งใจนะครับ หลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่โก้นั้นได้เสียสละนะครับ จัดทำเวทีนะครับ จัดประสานคณะดนตรีนะครับ และขณะเดียวกันนะครับ พี่น้องที่อยู่ข้างหลังนั้นก็มาเตรียมตัวเป็น นักรำนะครับ เพื่อที่จะให้พวกเราได้สนุกสนานฉะนั้นนะครับในค่ำคืนนี้ หลายๆท่านนะครับ อยากออกกำลังกายกันนะครับ ก็คงจะมาเหมารอบนะครับ นอกจากเหมารอบเพื่อความสนุกสนานแล้วนะครับ ก็ยังได้ส่วนหนึ่งคิดว่า ในรายได้ที่ได้นี่ก็คงจะ ถวายวัดนะครับ ถวายวัดก็ถือว่าเป็นการทำบุญไป ด้วยนะครับดังนั้นนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับหวังใจว่าพวกเราทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญกันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขออานิสงส์ผลบุญนะครับที่พวกเราได้ทอดกฐินนะครับในวันพรุ่งนี้ผลบุญต่างๆนั้นก็ขอให้ตกกลับคืนกับทุกท่านขอให้มีความสุข ตลอดกับผลบุญเพิ่มมากขึ้นนะครับร้อยเท่าพันเท่าทุกท่านครับขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านประธานวันนี้แต่คุณพ่อบ้านของเราพ่อบ้านพ่อเมืองของเราอยากฟังเสียงเพราะๆไม่ฟังเสียงตามสายวันนี้เห็นตัวเป็นๆแล้วเนาะพี่น้อง เราได้ยินแต่เสียงตามสายขอเรียนเชิญท่านค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ท่านรักชาติ กิริวัฒนศักดิ์และก็คุณนาย และก็ท่านผู้ใหญ่ท่านสบตท่าน ผู้มีใจบุญทุกท่านที่ ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้และก็ที่นั่งอยู่ข้างล่าง ปีนี้นะครับ ถือว่าทุกหมู่บ้านนั้นเป็น วันดีในตรงกันนะครับโดยเฉพาะ พรุ่งนี้นะครับที่ตรงกับบ้านโป่งของเราก็คงจะมี เริ่มตั้งแต่บ้านเมือดแอร์ บ้านแก่นเท้า และก็หลุมปูน แล้วก็ยังมีอีกบ้านหนึ่งก็คงจะเป็นบ้านน้อยกุดคล้า ก็บอกบุญไปยังพี่น้องชาวบ้านโป่งนะครับจัดคิวให้ถูกที่เราจะเดินสายทำบุญ หลังจากรอบนี้แล้วก็คงจะไปเป็นวันที่สามและก็วันที่สิบ เป็นเป็นเป็นอันสุดท้ายของตำบลเรา นะครับฉะนั้นก็ สายบุญทั้งหลายนะครับก็อย่าลืมนะครับ เราต้องรู้รักสามัคคีและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเสียสละ นะครับไม่งั้นหมู่บ้านเราสังคมเราจะไม่น่าอยู่ ขอบคุณไปยังเสี่ยโย่งขอบคุณไปยังท่านรองวีระชัยที่ได้ มาลงทานครั้งนี้ขอบคุณพี่น้องที่ มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านโป่งน่ารักกันทุกคนเลยนะครับปีนี้ ได้บุญกัน ก็คงจะ มีความปลาบปลื้มมีความปิติยินดี นะครับหลังจากนี้ไปแล้วพวกเราก็ต้องไปเก็บเกี่ยวข้าวโพด ข่าวข่าวว่านะครับข้าวโพดของพี่น้องบ้านโป่งนี่งามเหลือเกิน นะครับ มันสำปะหลังก็ก็งามแต่ว่าราคานี่ <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงนะก็สุดแท้แต่บุญวาสนาเนาะ ยังไงก็ภาวนาให้พี่น้องได้รับผลผิดเยอะๆนะครับจะได้มีกินมีใช้กัน นะครับต้องขอบคุณท่านรักชาติเป็นอย่างสูงนะครับพร้อมกับคุณนายประกายมาศที่ได้ให้เกียรติมากลางค่ำคืนมาเยี่ยมตำบลของพวกเราท่านอยู่กับพวกเราตลอดนะครับไฟฟ้าสว่างไสวต่างๆก็ผมเองนั่นก็ไปประสานงานกับทาง ท่านรักชาตินะครับเราก็ได้ใช้ร่วมกัน บ้านเมืองเจริญก้าวหน้าก็เพราะเรามีผู้นำที่เก่งและก็ ให้ความ สนอกสนใจปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับและก็ โดยเฉพาะนะครับ ประจำหมู่บ้านของเราก็คงจะเป็น ผู้นำที่เสียสละ และก็มีความตั้งใจ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับนะครับบ้านโป่งของเราก็มีผู้ใหญ่บ้าน ที่เข้มแข็งผู้ใหญ่โก้ของเรานะครับมีงานที่ไหนก็ มีเวทีสวยๆงามๆนะครับของผู้ใหญ่นะครับเป็นที่น่าชื่นชมยินดีต้องกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องชาวบ้านโป่งและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพลงทานต่างๆนะครับขอให้ท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับโดยเฉพาะสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนขอให้ ร่ำร่ำรวยๆตลอดไปกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ยุงกินสูงเนินนะคุณคุณนายประกามาศกินสูงเนินไอ้คุณนายประกามาศกิริวัฒนศักดิ์นะคะท่านรองนิคมชาสูงเนินโอ้จะเปลี่ยนนามสกุลให้กันละท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบนะคะท่านผู้ใหญ่เจี๊ยบเราเห็นหน้านะคะ จะให้ฝากหรือว่าจะลำดีอาจารย์นักดนตรีคะต้องขอบคุณแขกผู้ใหญ่นะคะวันนี้ท่านได้มาเยี่ยมเยียนท่านได้เป็นห่วงท่านไม่ทิ้งเราเราก็จะไม่ทิ้งท่านค่ะนะคะอาเชิญอาจารย์นักดนตรีมอบอาจารย์นักดนตรีนะคะเชิญท่านนะคะเปิดพงให้ก่อนก่อนจะลง